สวัสดีครับ นั่นนี่ผมยืนอยู่ที่สันเขานะครับ ข้างหลังผมนี่ครับลงไปนี่ จะมีชะง่อนหินนะครับเป็นจุดชมวิว สามารถมองไปทางหมู่บ้านได้นะครับ เห็นหมู่บ้านได้แล้วก็เห็นบริเวณป่านะครับสวยงามนะครับ เป็นชะง่อนหินแต่บ่ฮู้ว่าจะ สามารถขึ้นไปบนชะง่อนหินได้ก็เพราะว่าบ่ได้เข้ามาหลายปีแล้วนะครับ กำเดียวเขาก็ไปแอลพอด้วยกันนะครับ ว่ามันจะไปได้ก่อนนะครับ ถ้าโชคดีก็ได้เห็นด้วยกันนะครับ ลุ้นลุ้นลุ้น ทั้งลกทั้งชัน ตรงนี้ ใช่หรือไม่ เดี๋ยวต้องหาจุดดูกันนะครับ โอ้แล้วจะออกไปยังไงเนี่ย โอ้โห ใช่ไหมหนอ โอ้โห อ๋อคงใช่นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปตรงนี้ดูก่อน เข้าไปได้บ่ จุดนี้ โอ้โห เข้าไม่ได้ครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็น เป็นชะง่อนหินนะครับ ถ้าอยู่บนชะง่อนหินนี่ดูลงไปก็จะเห็นวิวข้างล่าง เดี๋ยวผมลองหาทางขึ้นไป ชะง่อนหินนี่ก่อนนะครับ อันตรายนะครับเพราะว่าข้างล่างนี่จะเป็น เป็นผาที่ วางเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วก็มีโค้งอยู่เป็นที่ๆนะครับ ลองดูครับลองดู ไปได้ไหม ลกมากๆเลย เมื่อก่อนเหมือนลกขนาดนี้ครับ เดี๋ยวจะหาทางขึ้นไป ขึ้นไปเอาวิวสวยๆมาฝาก โอ้ย ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย ขออภัยนะครับบางทีกล้องก็ จะบ่ค่อยอยู่โฟกัส ที่ จะต้องไปตรงไหนนะครับ ต้องดูทาง ที่เป็นชะง่อนหินชั้นลงไว้ครับ นะครับชั้นลงไปลุ่มนะครับถ้าพลาดก็ อันตรายนะครับอันตราย ต้องบอกว่าพลาด มาคนเดียวตัว เอาละครับ ผมขึ้นมาชะง่อนหินได้ละ ขึ้นมาชะง่อนหินได้ละ อ่าดูครับพี่น้อง ดูครับเพื่อนๆสวยไหมครับ โอ้ เดี๋ยวจะให้ดู สามร้อยหกสิบเลย อันนี้เห็นหมู่บ้านลิบๆนะครับ ที่เห็นลิบๆอยู่พุ่นหลายกิโลนะครับ อ่างเก็บน้ำนี่ก็ อ่าอยู่ไกลห่างจากหมู่บ้านประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับ ดูสภาพป่าครับ ป่าหน้าฝน อันนี้สภาพป่ารอบๆช่องงอนหินที่ผมยืนอยู่ครับ กี่องศาก็ว่าไปเนาะ เราต้องหาที่ยืนด้วยนะครับ ตอนที่หมุนภาพ เพราะว่าที่แคบมาก อันนี้ผมหมุนให้ดูทั่วเลยนะครับ ดูนะครับดูวิวป่าเขานะครับ สวยมากๆ ดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างที่เห็นนี่เป็นดงกล้วยยักษ์นะครับ ลึกลงไปก็ โอ้หลายสิบเมตรนะครับ ดงกล้วยยักษ์สูงชะลูด ดงกล้วยที่เห็นยอดนี่นะครับ ก็สูงประมาณ ถึง ห้าหก เมตรเลยนะครับต้นหนึ่ง ทาง เหนือในห้องกล้วยฮกนะครับ กล้วยฮกอยู่ในป่า กล้วยฮกนี่เป็นกล้วยที่ มีลำต้นสูงนะครับมีลำต้นใหญ่ลำต้นสูงแล้วก็มีปลีกล้วยที่ ใหญ่นะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วนะครับ บ่นึกว่าจะได้ขึ้นมายืนตรงนี้แล้วก็ ถ่ายทอด ความสวยงามออกไปให้กับเพื่อนๆได้พอนะครับ นี่ครับป่าหน้าฝน เดี๋ยวลองซูมภาพ ไกลๆมาให้พอนะครับ อ่างเก็บน้ำ เหมือนกับจะติดกับหมู่บ้านจริงๆแล้วบ่ได้ติดกันครับห่างกันเยอะ บ่จากจากตรงนี้ไปเลยครับสวยงามมากๆเลย บ่อยากจากก็ต้องจากครับ